สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวของทางคณะหมอลำเสียงวิหกนะคะแล้วก็เรื่องราวของนกพงศกรนะคะหรือว่าบอสนกรวมทั้งยูกิเพ็ญผกานะคะสำหรับนางเอกหมอลำประจำคณะหมอลำเสียงวิหกนั่นเองนะคะอย่างตอนนี้เองนะคะทางคณะหมอลำเสียงวิหกก็คือมีการออกงานนั่นเองนะคะแบบเต็มรูปแบบเลยนะคะก็คือมีการออกงานตามจังหวัดต่างๆตามคิวงานเจ้าภาพนั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าแฟนๆเนี่ยคอยสนับสนุนแล้วก็ติดตามหมอลำเสียงวิหกเนี่ยเป็นอย่างดีตลอดเลยนะคะก็จะเห็นได้เลยนะคะว่าแต่ละงานเนี่ยก็คือคนดูแบบเยอะมากๆเราเนี่ยนะคะก็จะเห็นคนดูนะคะที่แบบว่าได้มาให้กำลังใจนะคะสำหรับทางคณะหมอลำเสียงวิหกเนี่ยอยู่ตลอดเลยนะคะอย่างงานที่อุดรธานีที่ผ่านมาเรียกได้ว่าคนดูเนี่ยก็คือแน่นมากๆเลยนั่นเองนะคะแล้วนอกจากการออกงานนะคะของหมอลำเสียงวิหกแล้วเราเนี่ยนะคะก็จะเห็นเลยว่าที่ผ่านมาสำหรับวันที่หนึ่ง สอง สามพฤศจิกายนเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นวันพักผ่อนของทางคณะหมอลำเสียงวิหกนั่นเองนะคะโดยในครั้งนี้นะคะเราเนี่ยก็ได้เห็นทางนกพงศกรแล้วก็ยูกิเพ็ญผกาเนี่ยก็คือมีคิวงานนะคะเป็นคิวงานถ่าย MV นั่นเองนะคะโดยในครั้งนี้เนี่ยนะคะก็ได้มีการไปถ่าย MV ของคุณแม่จินตลาภูลลาภนั่นเองซึ่งสำหรับนกพงศกรแล้วก็ยูกิเพ็ญผกาแล้วเนี่ยนะคะก็คือแบบว่าเคยเล่น MV ของคุณแม่จินเนี่ยนะคะมาในหลายๆเพลงเลยรวมทั้งเพลงนี้นะคะก็ถือได้ว่าเป็นเพลงล่าสุดที่เราเนี่ยนะคะจะได้รับชมกันนั่นเองนะคะโดยในครั้งนี้นะคะทางแฟนเพจของคุณแม่จินตลาภูลลาภก็ได้มีการมาอัปเดตนะคะเป็นภาพบรรยากาศของการถ่ายทำ MV ในครั้งนี้ด้วยนั่นเองนะคะโดยครั้งนี้นะคะก็ได้มีการโพสต์นะคะเป็นแคปชั่นว่าสะใภ้คนนอกสายตาสิสู้ให้แม่ย่ายอมรับจนได้ประมาณนี้นะคะเราก็ได้มีการพูดถึงว่าเอาใจช่วยลูกสะใภ้คนนี้พร้อมๆกันใน MV สะใภ้อนาถาจากจินตลาภูลลาภนำแสดงโดยยูกิเพ็ญผกานกพงศกรพิมนาคำให้ภูมิประมาณนี้นะคะแล้วก็ยังได้บอกนะคะว่าเจ็ดพฤศจิกายนนี้ชมพร้อมกันจ้าประมาณนี้นะคะก็เป็นทางแฟนเพจของคุณแม่จินได้มีการมาอัปเดตนะคะสำหรับเพลงนี้ก็คือเราเนี่ยเคยได้เห็นเป็นบรรยากาศของการถ่ายทำ MV ไปแล้วนะคะจากการไลฟ์สดทางแฟนเพจของยูกิเพ็ญผกานะคะหรือว่าเห็นเธอเนี่ยมีการไปซิงค์เพลงนะคะซึ่งวันที่สามพฤศจิกายนที่ผ่านมาก็เรียกได้ว่าเธอเนี่ยนะคะก็คือทำงานตลอดทั้งวันจริงๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการแบบว่าถ่าย MV นะคะแล้วตอนเย็นเนี่ยก็คือจะต้องไปถ่ายซิงค์เพลงด้วยนั่นเองนะคะก็ต้องมารอติดตามกันในวันที่เจ็ดว่าเพลงเนี่ยจะออกมาน่าติดตามแค่ไหนหลายๆคนก็ต่างพูดถึงนะคะว่าก็น่าจะสนุกอย่างแน่นอนนะคะสำหรับครั้งนี้รับรองว่าครบรสอย่างแน่นอนนะคะรวมทั้งคุณพ่อเองนะคะก็ได้มีการอัปเดตนะคะว่าในวันที่สามเนี่ยที่ยูกิเนี่ยจะต้องทั้งถ่าย MV แล้วก็ ถ่ายซิงค์เพลงเนี่ยก็คือคิวงานเนี่ยไม่ว่างเลยจริงๆ เพราะว่าหลังจากวันที่ สี่ พฤศจิกายนไปเนี่ยเรียกได้ว่าคิวงานเนี่ยก็คือมีทุกวันนะคะแล้วก็แน่นมากๆเลยก็เลยได้มีการมาอัปเดตนั่นเองนะคะ เกี่ยวกับงานของยูกิรวมทั้งเพลงสะใภ้อนาถาด้วยนะคะ ก็คือเห็นแค่ภาพบรรยากาศเนี่ยก็คือน่าติดตามมากๆเลยนั่นเองนะคะ ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่ง MV นะคะที่สนุกสนานอย่างแน่นอน แล้วก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง MV นะคะของแม่จีนที่แบบว่าให้โอกาสทางบอสนกแล้วก็ยูกิเนี่ยนะคะ ได้มีการไปร่วมสร้างสีสันนะคะสำหรับเพลงนี้นั่นเองนะคะ ยังไงก็อย่าลืมรอติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจนะคะ ให้กับทั้งคู่กันรวมทั้งก็รอสนับสนุนนะคะ
ได้
ช่วยกันเพิ่มยอดวิวเยอะๆนะคะ เพื่อเป็นการสนับสนุนทั้งคู่นั่นเอง และนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราได้มาอัปเดตกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ